ตรงเลิกแถว อยากมาใกล้ๆไม่มีอะไร นะอยากจะ ขอบคุณ ธรรมชาติธรรมชาติ อยากจะขอบคุณ น้องๆทุกคน นะครับในการที่มาร่วมกันทำงานในช่วง เวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ การจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการกองทัพไทยส่วนหน้า ทำหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหมส่วนหน้า ฟันฝ่ากันมาด้วยกันนะครับ ผลัดเปลี่ยนกันไปแล้วบางท่านก็กลับไปพักบางท่านก็มาใหม่ ก็ฝากไปถึงทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันว่า ขอบคุณมากขอบคุณในความเสียสละ ขอบคุณในความทุ่มเท ขอบคุณใน ความร่วมมือร่วมใจ ภายในกองบัญชาการกองทัพไทยภายในกองทัพไทย และความร่วมมือกับทุกภาคส่วนไม่ว่าส่วนราชการ ภาคเอกชนจิตอาสาไม่ใช่งานปกติมันเป็นงานในสภาวะที่ฉุกเฉินเป็นงานในสภาวะที่วิกฤตความ เหนื่อยความหิวความยุ่งความยากความไม่เสถียร เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้วินาทีข้างหน้านาทีข้างหน้าชั่วโมงข้างหน้า ทุกอย่างเราจะต้องคิดไปข้างหน้าประมาณการการคิดไปข้างหน้าก็ไม่ใช่ว่ามันจะคิดถูกเสมอไป ความ มีจินตนาการที่จะประเมินสถานการณ์ไปข้างหน้าเนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกสิ่งที่เราจะต้อง สร้างให้เกิดกับตัวเราเพราะว่าถ้าจินตนาการหรือว่าการประมาณการไปข้างหน้าเราดีเราก็จะเตรียมการรองรับไป ได้ดียิ่งขึ้นเรื่องง่ายๆการประมาณการการประมาณการเนี่ยแม้แต่ชีวิตเราเอง กินตรงไหนนอนตรงไหนพักตรงไหนทำงานอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องประมาณการ นะครับนอกจากงานที่เราจะต้องฟันฝ่าในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเขา นะครับอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์การทำงานของพวกเราทุกคน สิ่งที่ผบ.อยากจะให้ ฝังแน่นแล้วก็อยู่ในประสบการณ์ของทุกคนก็คือว่า ประสบการณ์การเรียนรู้สิ่งที่ได้ทำสรุปทบทวนแล้วก็นำไปคิดไปพัฒนาตัวเอง ในส่วนของระดับหน่วยขององค์กรเนี่ยก็เอาไปทำเป็นแผนบทเรียนทำเป็นสรุปบทเรียน ในการที่เรามาทำงานในแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับ สรุปสุดท้าย ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณใน น้ำใจขอบคุณใน แรงกาย ขอบคุณในแรงใจนะครับ ชื่นชม ในการทำงานของทุกคนทหาร กองทัพไทยยังอยู่กับคนหาดใหญ่ยังอยู่กับคนสงขลา นะครับวันทีมทัพไทยครับ ขอบคุณมากครับ
หมดลง